อยู่มาถึงวันนี้ได้แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุน support แอนจนถึงวันนี้ถ้าไม่มีทุกคนแบบโพสต์ถึงแอนพูดถึงแอนหรือว่าด่าถึงแอนแอนก็คงไม่มีวันนี้ค่ะ
กลัวคนเขาลืมว่าเป็นในบ้านของ mentor The Face หรือเปล่าก็เลยแบบว่าอยากจะแบบมีการย้อนวันวานหรืออะไรอย่างนี้
อะไรนะคะ
กลัวคนแบบว่าอินเป็นแบบว่าเราเป็น
กลัวคนลืม
mentor The Face หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยย้อนวันวานหน่อย
ไม่จริงๆแอนลืมไปเลยว่าวันเมื่อวานเป็นวันครบรอบสองปีใช่แล้วแบบ
อ๋อ
อยากให้ทุกคนจำแบบจำไว้ว่าแอนยัง happy แล้วก็แอนยังแบบรักทุกคน
เออ
รู้สึกไหมว่าสองปีมันผ่านไปเร็วมาก
เร็วมากค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเมื่อวานที่เพิ่งประกวดเสร็จยังจำได้เลยแบบบรรยากาศความรู้สึกเสียงกรี๊ดแล้วแบบความตื่นเต้นที่อยู่บนเวทีแล้วมันแบบมัน
เออ
nostalgic มากเลยค่ะ
มันเปลี่ยนไปเยอะไหมชีวิตแอนอะสองปีที่ผ่านมา
เยอะเยอะค่ะเยอะมากเลยค่ะแอนได้รับงานที่แบบแอน ไม่เคยได้คิดว่าจะได้รับแล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่เยอะมากๆที่ทำให้แอนได้เติบโตมากขึ้นแล้วก็ได้รู้จักคนที่ที่แบบสนับสนุนในในอนาคตของแอนด้วย
เออพอแอนบอกว่าแอนได้โอกาสในการทำงานเยอะมากมันก็มีคนเข้ามาบอกว่าแอนงานน้อยหลังจากมีคนโพสต์กับพี่หอยยาเป็นแฟนคุณหมอหรือคุณหมอไม่รู้เป็นแฟนคลับเราโพสต์ดราม่าบอกว่าเราเขาเป็นคน support donate เราตลอดเลย เขา support donate เราตลอดเลยแต่ว่า เขาก็โพสต์แบบว่าเหมือนแบบว่าเราลืมบุญคุณเขาอะไรอย่างเงี้ย
น้อยใจไม่เราไม่ได้ขอบคุณเขาอะไรแบบนี้เราเคยจะเห็นโพสต์นี้บ้างไหมคะ
ก็ บ้างค่ะเห็นบ้างจริงๆแอนไม่ได้เข้าไปดูในพวกโซเชียลอยู่แล้ว
บ้าง
แต่ว่าได้ยินว่ามีใครพูดถึงแอนก็ ไม่เป็นไรค่ะจริงๆทุกคนที่ช่วยแอนแอนก็ขอบคุณตลอดแอนก็ให้เขามีความสำคัญในชีวิตแอนตลอดแอนไม่เคยมีวันที่แอนไม่ขอบคุณใครที่สนับสนุนแอนแล้วก็ถ้าเขาอยากพูดอะไรที่ ทำให้เขารู้สึกว่ามันแบบผ่อนคลายหรือว่าทำให้เขาโล่งใจก็ให้เขาพูดไปเพราะว่าบางครั้งสิ่งที่เราพูดอาจจะไม่ได้ตรงกับความจริงแต่ว่า ขอให้ เขามีชีวิตที่ดี
เฮ้ยแอน
แล้ว
แต่ว่าแอนรู้สึกกับซีเรียสกับเรื่องนี้เหมือนกัน
นะคะ
แอนซีเรียสกับเรื่องนี้ไหม
ซีเรียสกับเรื่องนี้เหมือนกันที่เขามา discredit เรา
คือถ้าถามว่าซีเรียสไหมจริงๆแอนไม่ได้คิดเยอะในสิ่งที่คนพูดเพราะแอนรู้ว่าความจริงคืออะไรแล้วก็แอนรู้ว่าคนที่รักแอนเขารู้ว่าความจริงคืออะไรใช่
เพราะว่าการโพสต์ของเขามันทำให้คนมองเราไม่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเนี้ยเราอยากจะแบบทำยังไงดีอะเพื่อเป็นการปกป้องตัวเอง
ใช่ใช่ ก็ บางอย่างอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าบางอย่างก็คือ fake news บางครั้งคนที่พูดออกมาสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับใครหรือไม่ใช่แค่แอนคนเดียวหรือว่าคนอื่นเขาอาจจะ อยากได้ attention ในในในแง่นี้หรือว่าอยากได้ แสง หรือว่า อะไรในชีวิตเขาที่ยังไม่ได้แบบสำเร็จ
แสดงว่าไม่ซีเรียสกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่ไม่ซีเรียสเลยค่ะ
ไม่คือเขาบอกว่าเขาอยากได้คำขอบคุณจากเราที่สองปีที่หายไปอะไรอย่างเงี้ย
แอนก็เคยขอบคุณเขามาแล้ว แล้วก็ใช้โอกาสนี้ขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนแอนแล้วก็ support แอนนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรติดต่อแอนโดยตรงได้
อ่า
แอนค่ะเรื่องสุดท้ายนะคะล่าสุดจะไป final แล้วอยากให้กำลังใจเพื่อนที่เคยร่วมปีที่แล้วคนมา
อ๋อนึกว่าพูดถึง The Face ก็จะได้ไปวันที่ห้าค่ะก็ส่งกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะขอให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จแล้วก็
เออ
take in the moment live in the moment แล้วก็ have fun ด้วยค่ะไม่ต้องคิดเยอะแล้วก็ในเรื่องของ The Face นะคะอยากฝากให้ทุกคนไม่ต้องอินเกินค่ะ
เออ แต่ถ้าพูดเกินล่ะ
ถ้าอินเกินก็ ไปอินแบบที่อื่นก็ได้ไม่ต้องมาด่าออนไลน์ก็ได้
โอ้
พระแม่ธรณีมวยผมจะเข้าห้องดำไหมจ๊ะ
เอ
อะไรนะคะ
อ
พระแม่ธรณีจะมวยผมท้องดำไหม
พระแม่ธรณีมวยผมจะเข้าห้องดำไหม
เอ่อแค่ทุกคนไปไหว้ด้วยกันอาจจะมีโอกาส
โอเค
แล้วทำไมชอบแอบขำชอบแอบขำเวลาเขาทะเลาะกันหรือชอบแอบขำ
เออใช่แบบนี้อ่ะ
เพราะว่ามันตลกค่ะ เพราะบางครั้งเราแบบเราคิดไม่ทันแต่เราจับแบบเราฟังทันแต่เราคิดคำตอบไม่ทันเลย
เออแล้วเราแล้วเราไม่ทันเขาจริงๆใช่ไหม
คือทันพอมันจบแล้วเราเราเรานึกได้แล้ว
เออ อ๋อ
แล้วแบบเราก็ไม่ได้อยากจะสร้างเรื่องให้มันใหญ่กว่าเดิม
เออ
เราว่าใครเล่นเกมเราว่าใครเล่นเกมมาริยาหรือว่า
แอนคิดว่า มาเรียเป็นคนที่เล่นเกมเก่ง
อ่
เออ
แต่ว่าพี่มาเรียสวยสวย
า
เก่งมาก
โอเค ขอบคุณค่ะ